เดี๋ยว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 
อะไรวะไอ้เหี้ย ลบก่อนแบบไม่
สสวีดาสวัสดีท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
ตอน
ก็อยู่กับช่องบันไซนะครับ
เดินอยู่ช่องปันใส่แล้วก็
แล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะช่องเค
เออ แล้วคือสับปะรด
เค ยู Studio อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกันแล้ว
ไปไปไปโอเคเริ่ม
เขาไม่ได้ไปกับเองเลยอ่ะ
ไปไปไป
เออเออเออ
ไปไปเกาะบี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 โอเค
เกาะบี เกาะบี
อยู่เกาะบีไปไปเช่าเครื่องบินไปเช่าเครื่องบิน
ไปเช่าเครื่องบินเดี๋ยวเครื่องบินแล้วเพื่อนเกาะบี
กูกูจองนะกูจองเครื่องบินนะเว้ย
ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมผู้ชมครับ
เอ๊ะอยากไปฐานเรือปะ
เกาะบี teleport
เอ้ยของเขาเครื่องกู
ไหนเครื่องกูอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะไปตามเขามาแล้วกัน
อย่าพูดคำหยาบดิ
เฮ้ยเขาได้อยู่กับพวกเอง
ตามเขา
โอเค
แล้ว
มาแล้วกันตามเขามาแล้วกัน
นี่ครับ
พวกเองอยู่ก่อนไหน
กอบี
เกาะบีเกาะบีเข้าเกาะบีแล้วก็ teleport เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปแป๊บนึงนะ
ทำไม
เข้ามาแล้ว
พร้อมพีชีพไอ้เหี้ยเกมหลุดไอ้
เอ้าพอเพียงอยู่ไหนอะนี่ไง
ไอ้เหี้ยเกมหลุด
เอาเพียง
มึงอย่าพูดคำหยาบดิ
พอเพียงก็เห็นเอง
ขอตัดโอเคไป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 แล้วตาสองไปตาสองไปตาสองโอเคกอบีกอบีกอบีทุกคนกอบี
เกาะบีเกาะบีทุกคนเกาะบี
เออกอบีกอบีกอบี
เกาะ teleport
กูกูจองเครื่องบินนะเว้ย
อืมมึงอยู่ไหนล่ะ นี่นี่กูเห็นมึงแล้ว
กูกูอยู่นี่กูอยู่นี่มันมันขึ้นได้แค่คนเดียว
ไปดิ
ไม่ใช่เพื่อนจักรพรรดิ ไอ้เหี้ย
สหรัฐอเมริกาชนะ
ไม
ส่หรัฐอเมริกาชนะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอแป๊บนึงกูกูจะเหยียดไอ้นี่หน่อย
เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด เอากูไม่มี
แป๊บนึงเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเหยียดยามไอ้นี่ก่อนเหยียดยามอย่างที่สุด
เริ่มต้นเกมใหม่ตายกันหมดเลยเหรอ
โอเค
กูตายไม่น่าเลยอะครับท่านผู้ชม
ก็เห็นว่าตูมอ่ะ
แล้วผมมีอะไรจะบอกท่านผู้ชม
ไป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 บัดไซบัดไซบัดไซ
เดี๋ยว เดี๋ยวนายรอก่อน
บันไซ บันไซ
ทำลายท่าเรือศัตรู
ไปไปไป harbor ไป
เฮ้ยนาย
harbor harbor อะไรวะ
เราเราจะทำการทำลายท่าเรือศัตรูนะเพื่อน
ไปจองเครื่องบินจักรวรรดิไปจองไปจองเครื่องบินทุกคนไป harbor harbor
Harbor Harbor ต้องวี Harbor
ไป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  harbor harbor
ไป Harbor เหรอ
เขาก็ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ Harbor
go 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 โอแมน
Go โอมาโอมา
ตูนเห็นเขาไหมนี่ไง
เห็นแต่เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
นายเป็นสหรัฐอเมริกา
เขาจะไปฐานสหรัฐอเมริกาเขาจะไปพีชีพ เขาจะไปฐานสหรัฐโอเคนะเขาเป็น
เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดซื้อแม่งเลย
กูกูซื้อเครื่องบินกากอะไรเลขสามอ่ะนั่นแหละ
โอเค ไปเร็ว
ไอเห็นเครื่องบินที่ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าไหม
กดตรงไหนคือเลื่อนนะเครื่องบิน
เอามาเดี๋ยวกูสอน
กระโดดกระโดดกระโดด
เข้าไปแล้ว
กูจะเข้าเครื่องบินยังไง
มึงก็เข้าค่อยเออกดบินแล้วก็เล็งเล็งไปทางไหนมึงก็ไปทางนั้นเลย ยิงพระสุธา
เครื่องบินดำน้ำทุกคน คุณดู เครื่องบินดำน้ำทุกคน
ก่อนอื่นเรากำลังจะดิ่งพระสุธาแล้ว
สรุปกูตาย
ไปไปไปหมูเฮาไปไปไป
เขาเขาขี่เรือเขาขี่เรือ
พีชีพพีชีพ ไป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 พีชีพพีชีพ
ไอ้เหี้ยกี้นี่อะไรวะ
ไปไปไป go in the jet
กูเดี๋ยวกูจะรีบวิ่งไปอะเพื่อน
อ่ะเขาเขาถึงเขาเห็น
มีเรือญี่ปุ่นอยู่ลำหนึ่งนะฮะ
เขาเห็นเครื่องบินศัตรูแล้วเขาเห็นเครื่องบินศัตรูแล้ว
และท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่องมันใจอยู่ตอนนี้ผมมีอะไรจะบอกนะครับ
ไม่ดิ
เอ่ออย่าลืมกดติดตามช่อง
อ่ะ
เอ่อ เค เค ยู Studio ด้วยนะคะบอกเลยสนุก
เฮ้ยเขาเดินในน้ำได้ด้วย
แล้วเขาอัดคลิปเองไม่พอใจเหรอเนี่ยอัดคลิปให้เองเนี่ยยังไม่พอใจเหรอเนี่ย
ยังยังยัง
เออไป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 
บินอันนี้คือ F เหรอ
สมาร์ทไปแกบ้างวะ
ปังปัง
เขาบินไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ไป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 ย้ายที่ย้ายที่ ย้ายที่
ตายดิ
โอเคโอเคมันไม่นะฉันดิ่งพระสุธา
สู้รบกันไป
โอเคยกเก้าอี้ให้
ไอ้บน
ยกกระจองเก้าอี้ให้ยกเก้าอี้ยกเก้าอี้ ยกเก้าอี้ยกเก้าอี้
นั่งด้วยกันก็ได้ดิ
ไอ้เหี้ยไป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 
กูไป โอเคมึงอยู่ไหน
ไปไปเออไปเกาะซี
อ่าเกาะซีเกาะซี
เกาะซีเกาะซีทุกคนเกาะซี โอเค ใครไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเครื่องบินเหนื่อยท้องไอ้เหี้ย
เอ่อเครื่องบิน เอ้ยมึงไปกันมึงไปเครื่องบินได้ได้แล้ว
เอ็งอยู่เกาะ
เขาเขาจองเครื่อง
เครื่องบิน
เอ็งอยู่เกาะไหน
บินนะเขาจองก่อนเขาจอง
เกาะซี
เบี้ยถูกครอบครองคืออะไรวะ
เพราะว่ากูกูครอบครองเบียร์
เอ็งอยู่เกาะไหน เอ็งอยู่เกาะไหน
ครอบครอง
โอ้ก็เอ็งอยู่เกาะไหน
อย่าดิ
เกาะซีไง
ไม่โดนแบน
เงียบๆโอ้ไอ้ปกป้องอย่าคนกำลังอัดคลิปไอ้เป
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เออเดี๋ยวก็ตายหมดหรอก
สวัสดีครับ
เอาบินกูบินไม่ได้
พวกเอ็งหายไปไหนแล้ว
อ้ากูบินไม่ได้
เขาเขากำลังบินละ
กูบินไม่ได้
โอ๊ยมึงออกไปปกป้องกำลังอัดคลิปอยู่
F F F
ไปไล่ปกป้องดีสมาร์ท
เขาจะยิงปืน
เออกูติด
ไม่ตก
โอเคเราเอาเรือก็ได้เราเรือก็ได้
อุปาก ไปไปเอ็งเป็นทหารเรือเหรอมึงออกไปอย่า
อย่าเปิดเพลงโลลิตอนนี้
อย่าอย่าอย่าไอ้เอาเอามันออกไปเขากำลังอัดคลิป
กูพวกกลัวพวกเราพวกกลัวเพลงโลลิ
เออเออลิกโลไม่ใช่เหรอ
เขาจะเอาคุย
เออ
ไปไปไป
เซอร์
กูผิดกูผิดเพลง
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
เราจะโดนตำรวจ
อย่า มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวกู
เฮ้ยเขาได้เรือแล้ว
ไม่ มัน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 คำสุดท้ายที่กูอะไรจะพูด
กูไป เดี๋ยวกูไปที่เรือรบนะเพื่อนเอ้
มาเถอะ
ย
B A N Z I
เกาะซีเกาะซีใช่ไหม
เดี๋ยว มันไป
อยู่นี่เขาขับ
เฮ้ย ออกไปออกไปไอ้ปกปัง
เฮ้ยเขาขับเรืออยู่มะตูม
เดี๋ยวเราจะเอาเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังจะมือเน่น
Yes sir
น้องไง
ปกป้อง ปกป้องจะขี่เรือโลลิ
ดูเขาดูเขาดูเขาเน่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 สิ่งสุดท้ายในชีวิต
ผู้พิฆาตเฮ้ย ว้าว ว้ โอ้
ย
นั่นเหรอพวกเองอ่ะพวกเองอยู่นู่นเหรอ
คุณวีเซอร์หนัก ซื้อ
มึงเห็นเรือที่กำลังระเบิดใช่ปะ
เฮ้ย เรือเราคนเรือ
เมื่อเน
ว้า
นโนฮางานี
ว เย่โวยเย่
โค ลา
นาย
เม
เย่
ซุซุ โซ
อยู่อะไรก็ไม่รู้ดู
บคือนี โล ฮือคา
เด้
นาระเดือ
เย่
พวกเอง
ไปต่อไป
อะไรคือวีวะ
พวกเองเห็นเรือเขาไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ล็อกยานพาหนะ
นี่ไง
เขากำลังจะไปที่
เปลี่ยนปืนเปลี่ยน
ไปหาศัตรูแล้วก็ฆ่าพวกมันให้หมด
แล้วไอ้พวก นั่นไง
ไปเร็วคน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วถ้าถ้าเขาบอกปิดคลิปเองบอกปิดคลิปโอเคนะ
โอเค เอ้ยผมเดินไม่ได้ทุกคน
go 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 สมาร์ทโอเคนะสมาร์ทได้อยู่ฝั่งจักรวรรดิใช่ไหมเฮ้ย
ตรงตรง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโอเคนะเอ็งไม่ได้อยู่ฝั่งอเมริกันแล้วมาไปสายซุ่มนะเว้ย
เฮ้ยเขาเจอเกาะบี
เราอยู่ฝั่งสห
เขาเจอเกาะเอ
เฮ้ยนายเราเป็นสหเราเป็นญี่ปุ่นจริงๆเว้ย
ขอโทษ
ยี่สิบห้าวันในอะไรมึงจะช่วยช่วยเราคิด
เขากำลังมุ่งหน้าไปเกาะบี
ชื่อเกมหน่อยสิ เอ้ยชื่อคลิป
โอ้ไม่นะ ไปไปไปปิดคลิปปิดคลิปก่อนเงินแป๊บนึงตายฆ่าตัวตายทุกคน
ฆ่าตัวตาย
ฮาราคิรีทุกคนฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเฮ้ย reset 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 ไอ้เปรต
เขาตายในเรือ
reset เอื้อ
reset แล้วมารวมตัวกันรวมตัวรวมตัว เรียงแถวหน้ากระดาน
มาแล้ว
เอาละครับ เอาละครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็
ส สำหรับวันนี้ก็ขอ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเถอะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ